แผนผังต้นไม้ปัญหา Problem Tree แผนผังต้นไม้ปัญหาเป็นเครื่องมือแรกที่ใช้วิเคราะห์และระบุปัญหา ด้วยกระบวนการแยกปัญหาออกเป็นส่วนต่างๆ และจัดเรียงตามองค์ประกอบของต้นไม้ ได้แก่ ลำต้น คือ ประเด็นปัญหา ราก คือ ปัจจัยกำหนดสุขภาพ หรือให้เข้าใจได้ง่าย คือสาเหตุของปัญหา ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ด้าน คือ 1. พฤติกรรม 2. สภาพแวดล้อม โดยสภาพแวดล้อมในแผนผังต้นไม้ปัญหา จะแยกออกเป็น 2 มิติ ได้แก่ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ สภาพแวดล้อมทางสังคม และ 3. ระบบบริการสุขภาพ กลไก หรือภาคีในพื้นที่ ส่วนกิ่ง ก้าน และใบ คือผลกระทบที่เกิดจากปัญหา จากภาพแผนผังต้นไม้ปัญหา จะทำให้เห็นประโยชน์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนี้ 1. ช่วยในการวิเคราะห์สาเหตุ และผลกระทบได้ครบทุกมิติที่เกี่ยวข้องประเด็นปัญหาสุขภาพ 2. ทำให้เห็นความเชื่อมโยงของปัญหา สาเหตุ และผลกระทบ 3. ช่วยประเมินความรุนแรงของสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมาย หรือพื้นที่ดำเนินงานในปัจจุบัน 4. ช่วยในการตั้งต้นผลลัพธ์ และเป้าหมายในการดำเนินโครงการ เทคนิคในการวิเคราะห์แผนผังต้นไม้ปัญหา ขั้นที่ 1 วิเคราะห์ปัญหาสุขภาพชุมชน ระบุประเด็นปัญหาสุขภาพ จากกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชน ขั้นที่ 2 เขียนปัญหาหลักในรูปประโยคสั้นๆ ไว้ที่กลางลำต้น เช่น การสูบบุหรี่ จากนั้นให้วิเคราะห์ข้อมูลบริบทของปัญหาทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ และเขียนไว้ที่ข้างลำต้น เพื่อให้เห็นข้อมูลสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เช่น จำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริงในหมู่บ้าน จำนวนคนสูบบุหรี่ในหมู่บ้าน รายละเอียดปัญหาสุขภาพของบุคคล แนวโน้มความรุนแรงของปัญหาสุขภาพ ข้อจำกัดต่างๆของชุมชน ขั้นที่ 3 วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา หรือปัจจัยกำหนดสุขภาพที่ทำให้เกิดปัญหา ระบุไว้ในตำแหน่งรากของต้นไม้ โดยดูจากข้อมูลที่ได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ และจัดหมวดหมู่ของสาเหตุ แบ่งออกเป็น 4 ด้าน ด้านพฤติกรรม เช่น อยากรู้อยากลอง เลียนแบบผู้ใหญ่ สภาพแวดล้อมทางสังคม เช่น ไม่มีกติกาชุมชนเรื่องบุหรี่ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ เช่น มีร้านขายบุหรี่ในชุมชน และระบบบริการสุขภาพ กลไก ภาคีที่เกี่ยวข้อง เช่น หน่วยงานไม่เข้ามาจัดการปัญหาอย่างจริงจัง ขั้นที่ 4 วิเคราะห์ผลกระทบของปัญหา 4 ด้าน ได้แก่ สุขภาพ ชุมชน สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ ที่เกิดขึ้นจากปัญหาหลักไว้ในส่วนของกิ่ง ก้าน ใบ ผลกระทบทางสุขภาพ เช่น ไอเรื้อรัง ปอดอักเสบ ถุงลมโป่งพอง มะเร็งปอด อันตรายจากควันบุหรี่มือสอง ที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ใกล้ชิด ผลกระทบทางสังคม เช่น สังคมรังเกียจ คนเดินหนีเนื่องจากเหม็นกลิ่นบุหรี่ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เช่น ทิ้งก้นบุหรี่ไม่เป็นที่ ไฟไหม้ทุ่งหญ้าจากการทิ้งก้นบุหรี่ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ เช่น ค่าใช้จ่ายในการซื้อบุหรี่รวมทั้งชุมชน 90,000 บาทต่อเดือน ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ขั้นที่ 5 ทบทวนแผนผังต้นไม้ปัญหา ว่ามีความสมเหตุสมผล และมีข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ ดังนี้ ระบุประเด็นปัญหาสุขภาพ และเขียนปัญหาสั้นๆ วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา วิเคราะห์ผลกระทบของปัญหา ทุกสาเหตุของปัญหาได้ระบุผลกระทบครบถ้วนแล้ว การวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ และผลกระทบ ข้อมูลมีความสมเหตุสมผล สอดคล้องกัน มีทั้งข้อมูลเชิงคุณภาพ และเชิงปริมาณ เมื่อได้แผนผังต้นไม้ปัญหาที่สมบูรณ์แล้ว จะเห็นได้ว่าการแบ่งส่วนของปัญหาออกเป็นส่วนๆทำให้สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้สอดคล้อง และมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้การกำหนดตัวชี้วัด และผลลัพธ์ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนต่อไปเราจะนำแผนผังต้นไม้ปัญหาที่สมบูรณ์ มากำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ของโครงการ ที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันที่เป็นอยู่ ไปสู่สิ่งที่อยากให้เป็นกัน